สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านกลับมาเจอกันกับช่องมินนี่พารวยเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะพามาติดตามแนวทางหวยฮานอยสตาร์ลาว เอช ดี ลาวพิเศษจากเจ๊ฟองเบียร์ค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ๊ฟองเบียร์ที่แบ่งปันและแชร์แนวทางให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันทุกวันนะคะ และขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้าน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆดีๆที่แอดอัปโหลดลงทุกวันค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแนวทางหวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูแนวทางวันนี้กันเลยค่ะ และเรามาเริ่มดูกันที่หวยฮานอยสตาร์ค่ะ งวดวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ วันนี้นะคะ ให้วิ่งรูด หก และ แปด ฟัน แปด เจาะ สอง ตัว หกสาม หกสี่ หกห้า แปดสอง แปดสี่ แปดห้า และอย่าลืมเลขเบิ้ลค่ะ หกหก แปดแปด นะคะ ตามมาด้วยลาวพิเศษค่ะ งวดวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ วิ่งรูด ศูนย์ และ สาม ฟัน สาม เจาะ สอง ตัว ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สามสี่ สามห้า สามหก เม็ดเดี่ยว สามแปด และ ห้าสามแปด ค่ะ อย่าลืมเลขเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ และ สามสาม นะคะ ต่อมาก็จะเป็นลาว เอช ดี ค่ะ งวดวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกสี่ ให้วิ่งรูด หนึ่ง และ เจ็ด ฟัน หนึ่ง เจาะ สอง ตัว หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ฟันขาด หนึ่งแปด และ หกหนึ่งแปด นะคะ อย่าลืมเลขเบิ้ล หนึ่งหนึ่ง และ เจ็ดเจ็ด ค่ะ แนวทางหวยจากเจ๊ฟองเบียร์วันนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดชอบและถูกใจก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลือกเล่นเลือกซื้อค่ะ เล่นหุ้นเล่นหวยอย่างมีสติจะได้มีสตางค์นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านค่ะ และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมินนี่พารวยในการจัดทำคลิปแนวทางเด็ดๆดีๆให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ